เรื่องของการลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้เคมีบำบัด โดยเฉพาะการใช้สารสกัดจากพืชที่กินได้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามให้ได้ค่ะ
เมื่อเราใช้สารเคมีเป็นบำบัดอาการใดๆก็ตาม สารเคมีก็ย่อมจะมีผลข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
แล้วการบำบัดสิ่งที่มันเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเช่นเซลล์มะเร็งเนี่ยต้องใช้สารเคมีที่ค่อนข้างแรง
ค่ะ อืม
เมื่อใช้สารเคมีค่อนข้างแรงผลข้างเคียงก็ย่อมจะแรงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้คนที่ใช้เคมีบำบัดเขาก็จะมุ่งไปสู่การจัดการกับเซลล์ที่มันเจริญเร็วนะเพราะเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากว่าเราจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นเซลล์เจริญเร็วแล้ว เซลล์อื่นในร่างกายอย่างเช่นเซลล์ผิวหนังนะครับ
ค่ะ
เซลล์ในเม็ดเลือด เซลล์เส้นผมเซลล์เหล่านี้เป็นเซลล์ที่เจริญเร็วก็จะโดนกระทบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำเคมีบำบัดเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องหลายๆครั้ง
อืม
ทำแต่ละครั้งปุ๊บเซลล์เหล่านี้ถูกทำลายผมก็ร่วงผิวหนังก็ก็แย่นะครับ
ค่ะ อืม
เกล็ดเลือดก็ตกเม็ดเลือดขาวก็ตก
ค่ะ
พอเม็ดเลือดขาวตกลงไปภูมิคุ้มกันของเราก็ไม่มี นะครับ
ค่ะ
เมื่อภูมิคุ้มกันของเราไม่มีก็ติดเชื้อง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาที่เราใช้เคมีบำบัดแต่มันไม่ได้มุ่งเป้าแท้จริง
อืม ค่ะ
มันก็ยังมีผลข้างเคียงเหล่านั้นนั่นแหละนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง เวลาที่จะเข้าไปทำเคมีบำบัดก็ต้องพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
ถามว่าเมื่อเราทราบอย่างนี้เราไม่มีวิธีการที่จะป้องกันได้อย่างไร พบว่าผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเรานะครับเมื่อเขามีปัญหาผลข้างเคียงเคมีบำบัดทุกรายแก้ไขปัญหาหมดเลย
ค่ะ อืม
เม็ดเลือดขาวซึ่งตกไป
ค่ะ
จะกลับมา เกล็ดเลือดซึ่งลดไปก็เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
เม็ดเลือดแดงก็เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่สภาพปกติเพราะผลข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นมันก็ลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ผมซึ่งเคยจะร่วงที่ต้องร่วงก็จะร่วงน้อยลง
อืม
ถึงแม้ร่วงไปปุ๊บแรงกระตุ้นของภูมิคุ้มกันบำบัดของเราก็จะทำให้ผมกลับมาใหม่ผิวหนังก็จะไม่เหี่ยวย่นไม่มีความแห้งนะครับ
อืม ค่ะ
ด้วยสาเหตุที่เราสามารถลดปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้เราไปศึกษาแล้วก็พบว่าที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะภูมิคุ้มกันบำบัดของเราเนี่ยไปกระตุ้นการทำงานของโบนแมโรของไขกระดูก นะ
อืม
ไขกระดูกคือส่วนที่สร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราไปกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกร่างกายของเราก็มีสภาพของเม็ดเลือดซึ่งกลับมาสู่ปกติอีกครั้งหนึ่งผลผลข้างเคียงก็จะลดลงไป
ค่ะ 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 อืมค่ะอาจารย์
นะครับ โอกาสที่เราจะติดเชื้อจากเม็ดเลือดขาวลดน้อยลงไปมากก็ไม่มีโอกาสที่เราจะเกิดโรคโลหิตจางนะฮะก็หายไปโอกาสที่จะมีเลือดไหลตามทวารต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะเกล็ดเลือดแล้วก็กระตุ้นขึ้นมา
อืม
คนที่มีปัญหาเคมีบำบัดเนี่ยภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราก็จะพบว่าอาการเหล่านั้นหายไป
อืม
แล้วก็สามารถทำเคมีบำบัดต่อไป
อืม
โดยปลอดภัยนะครับแล้วถ้าหากว่าเขาสามารถทำเคมีบำบัดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบคอร์สแล้วก็โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆคนเหล่านี้จะรักษามะเร็งหายนะครับ
ค่ะ อืม